อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิลกลับมาพบกับเราอีกครั้งในบริบทที่มันแตกต่างไปอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ลามครับผม
อันนี้เรียนที่ไหนเนี่ย
ฮาฟิซแสงธรรม
ฮาฟิซแสงธรรม
นี่ข้างหลังเนี่ย
เราบอกก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดแสงธรรมเป็นตลาดเช้ามันกึ่งๆเกี่ยวกับคล้ายๆกับงานสุเหร่าเล็กๆน้อยๆใช่ไหม
ครับผม
อยู่ตรงหลอแหล่เว้ยเฮ็ดลองหันเข้าไปดูบรรยากาศแม่งยิ้มกันล่าเลยนี่คือเด็กฮาฟิซหมดเลยนี่
น้องเบอร์เกอร์ของหนึ่งครับอ๋อน้อง
อันนี้น้องโบเกอร์ไอ้สุเดชน้อย
สุเด็ดน้อยสุเด็ดน้อย
เฮ้ยเสียงเหมือนกันนะนี่เขาอยู่โรงเรียนฮาฟิซแล้วก็ต้องบอกว่าตรงหลอแหล่เนี่ยมันมีทั้งศูนย์เด็กเล็กแล้วก็มีโรงเรียนกุรอานแต่วันนี้เรามาโฟกัสที่ศูนย์เด็กเล็กก่อนที่จะเข้าไปงานนะวันนี้บางมีเนื้อทุบสินทรเนื้อทุบสินทรเป็น best seller ของอาณาจักรสินทรสโลแกนของเขาก็ขนมทุกคำชำทุกชิ้นต้องสินทรนี่เพิ่งตื่น นี่อ่ะมาให้ชิมลองชิมดูเป็นไงรสชาติสินทร
ไม่เป็น
นี่ตัดสุนัตกันนานแล้วใช่ปะ ถ้าเธอมีน้องเล็กๆบอกมาฉันอยากให้น้องฉันไปตัดแบบขีบไร้เลือดเหลือเกินอันนี้คือเครื่องตัดสุนัตขีบไร้เลือดของอัสลามเมดิคอลคลินิกเซ็นเตอร์พอตัดเอาแจ่มเข้าไปปุ๊บตัดหนีปื๊ดวิ่งได้เลยเฮ้ยน่าตกใจกันเว้ย
น่างงๆกัน
โอเคเด็กฮาฟิซเขาจะมีมาดของเขาฝากไว้ด้วยอัสลามเมดิคอลคลินิกเซ็นเตอร์แล้วก็ที่ผมใส่อยู่นี่ฮาบิบโตเบ้สนับสนุนให้วัยรุ่นมุสลิมไทยใส่โตเบ้
โอเค โอเค เฮ้ยลายนี้สวยล่ะ
ลายนี้สวยนะ
เออ
อันนี้ของฮาบิบปะเนี่ยไม่ใช่นี่ของโรงเรียนเขาอ๋อเหรอ
อ้าว อะไรมุสลามกัน
โอ้โห
สบายดีนะ
สบายดีครับ
นี่ทักไปบอกเมื่อวานแล้วเดี๋ยวผมมานะเขาไม่อ่าน
เออ
บอกว่าให้มาเป็นอะไรนะกรรมการช่วยตัดสินน้ำพริกกะปิอะไรสักอย่าง
อ๋อ
จริงไหมเนี่ยเออใช่ความมีแข่งขันเยอะเลย
วันนี้กิจกรรมเขามีแข่งทำน้ำพริกกะปิเดี๋ยวเอาน้ำองุ่นไปกินก่อนดีกว่า
ใช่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  สะอาดเลยนะ
อันนี้ไม่ใช่น้ำองุ่นนะนี่คือน้ำยาเคลือบสีรถไฮด้าซิลนะพอเวลาเราล้างรถปุ๊บเราฉีดแล้วก็เช็ดมันจะเงาวับเลยยี่พอ
แล้วอาบไปด้วยเลยได้ไหม
อาบก็แล้วแต่ถ้าอยากให้ตัวเงาเหมือนงูเขียวก็แล้วแต่มันจะเงาวับเลยหากคุณรักรถคุณจะสะบดว่าเฮ้ยนี่มันคลีนสแควร์นี่หว่าไอหวังอัสสลามุอะลัยกุมครับชาชักอามัดนูด
อ๋อเหรอ เดี๋ยวลองเลยดีกว่า
FC วันนี้มาเต้นอะไรจ๊ะ
วันนี้ขึ้นอะไรไหมครับ
วันนี้มาขึ้นเวทีแข่งตำน้ำพริกไหมจ๊ะทำอะไรจ๊ะไม่ทำอะไรเลยจ๊ะตื่นยังจ๊ะเนี่ยชื่ออะไรจ๊ะ
โอเค
ไอชาวันนี้ทีมงานของเขาอ่ะจอกแนวเป็นชุดไทยเพื่อที่จะส่งเสริมประเทศไทยเรามาเป็นอาจารย์หรือว่า
เป็นครูสอนที่นี่ครับ
เป็นครูสอนที่นี่เขาอินมากเลยนะเล็มนงเล็มหนวดนี่
คุณเนี่ย
อ้าวอัสสลามุอะลัยกุม
อ๋อเชฟ ตอนนั้นก็งานวันนี้มาเป็นกรรมการเหรอครับวันนี้
เป็นไงบ้างครับ เชฟเป็นกรรมการวันนี้ครับ
อ๋อ
กรรมการอะไรครับ
กรรมการตัดสินทำน้ำพริกกะปิ
อ๋อวันนี้เหมือนกับเป็น commentator ด้วยแล้วก็ตัดสินด้วย
แน่นอนครับแน่นอนครับผม
อ๋อทรงผมอย่างกับจอห์นคอร์สแวนแดม
นี่คุณเนี้ย
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
CEO ครับ CEO โรงเรียนนี่
อ๋อนี่คุณเนี่ยครับอ๋อเด็กๆที่เนี่ยประมาณสักกี่คนนะครับ
เด็กทั้งหมด 460 คนค่ะอันนี้จำนวนเยอะที่สุดในกทม
อุ้ย 460
ที่เป็นเด็กมุสลิม เด็กมุสลิมประมาณ 98% มีเด็กพุทธบ้าง
เด็กที่อยู่ในช่วงวัยประมาณสัก 3-6 ปีมาจอแจอยู่ที่เนี่ยนะมิน่านี่
ยิ้มหน้าแก่เนี่ย
ดูเครียดๆกี่คน
ครูมี 46 คนค่ะ
โอ้
1 ต่อ 10
1 ต่อ 10เช็ดขี้เสร็จล้างจูต่อมา วันนี้เขามาเป็นซุ้มแบบไทยๆอันนี้เป็นย่าแฝกอ๋อนี่เป็นขนมไทย อ๋อ สามอย่างร้อยเนี่ยอันนี้เป็นอาจารย์หมดเลย
ใช่เลยค่ะ
โอ้คุณครูโอ้นี่เป็นพวกขนมไทยสามอย่างร้อยขนมไทยอ๋อ
คุณครู
นี่ขยับทีละก้าวนะเนี่ยเฮ็ดแค่เนี่ย10 อย่างแล้วเฮ็ดแค่แผงเดียวเนี่ย
อุ้ย อันนี้เท่าไหร่ครับอันนี้ขายยังไงอ๋อถูกเปล่า
ไม่ขายนะ
ไม่ขายไม่ขาย
เฮ้ยผมนึกว่าจะเป็นตลาดนัดแบบชิลๆเล็กๆมาแต่ที่ไหนได้โอ้โห
โอ้เยอะนะคนเยอะ
เยอะดิเพราะว่าลูกศิษย์เขาอ่ะ460 คนแล้วโรงเรียนนี้เขาเปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย20 ปี 20 ปีอ้าวแล้วเมียกูไปไหนอ่ะ
FC มาเร็ว
โอ้โหผมนี่แอฟโฟมาเลย
โอ้
อ๋อขอบคุณมากครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุสสลามครับ
อันนี้โซนสลัดแขก
สลัดแขกค่ะสปาเกตตี้สลัดครีมหมดไปแล้วจ้ะแล้วก็อันนี้แหนม
อ๋อแหนมเนืองเป็นอาจารย์หมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย เฮ็ด
อันนี้
อันนี้มีไม้แบบพิมพ์รีพายด้วยเฮ็ด นี่
อันนี้
อ๋อ
อ๋อ
นี่
ผมชอบไหมเนี่ยเขาอ่ะ
อันนี้โดนมืออาชีพเลยเหมือนมืออาชีพเลยอีกนิดเดียวจะงับไม้แล้วนี่ยี ขอบคุณอาจารย์ครับ จ้างานใหญ่นี่พี่ขิง
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับชอบคลิปไหน
ตอนที่ไปมัสยิดอะไรสักอย่างนี่แหละ
แจ๋วเลยฝากด้วยนะ
ครับ
ครับ
อันนี้ขายอะไรครับนี่
อ๋อ นี่อันนี้เป็นกุ้ยช่ายปอเปี๊ยะสดเต้าหู้
แล้วก็มีช็อกโกแลตด้วยจ้า
บาวนงบาวนี่โอ้โหทองหยอดข้าวเหนียวแดงยังมีเลยข้าวเหนียวแดงนี่กวนเองป่ะจ๊ะเนี่ย
อันนี้
signature ของตัวคอเลย
อันนี้เหรอครับ
ตัวคอฝีมือ
ตัวคออยู่ไหน
ตะคอนะเว้ยตะคอ
ตัวคออยู่ไหน อ๋อตัวคอกวนเองเลยนะ200กว่าอย่างแล้วมึงเขาถึงบอกว่ามันเป็นตลาดเช้าไงแล้วจะมีทุกปีนะนี่ก๋วยเตี๋ยวนี่สูตรที่ไหนเนี่ยโบราณโบราณนะกลิ่นโบราณมากเลย กินโบราณเลยกินโบราณมากเลย
เชฟเปลี่ยนชุดด้วย
เชฟเปลี่ยนชุดเหมือนกับว่ากำลังจะมีกิจกรรม
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหนี่สมาคมเดอะเชฟประเทศไทยนะเนี่ย
เขาเอามาให้ใส่
อ๋
อ๋อ
ไม่มีเสื้อก็เลยเอามาใส่
อ โอเ
ที
ดูดิ
ค
แรกว่าจะไม่ใส่อะไรมาเลยเอามาเสื้อที่นี่ ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาโทรเมื่อวานก็มาเลย
ก็จะมากับลูกของเขาอัสสลามุอะลัยกุมครับ ฮะเดี๋ยวเราเจอเจ้าของโรงเรียนนี้อัสสลามุอะลัยกุมครับ
สลามอะลัยกุม
แนะนำตัวนิดนึงครับ
อาจารย์ยาโต้ลงนะครับเป็นผู้บริหารอยู่ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนชุมชนแสงธรรมคอมมูนีแห่งนี้ครับ
เกิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปีที่ 20 แล้วครับสำหรับศูนย์นะครับ
เด็กที่มาเรียนเนี่ยเป็นเด็กเฉพาะชุมชนแถวนี้
ก็มีหลากหลายนะครับมาจากสมุทรปราการก็มีนะครับคูขวาคูซ้ายคลองตันพระโขนง
ก็แสดงว่าโรงเรียนนี้น่าจะมีอะไรที่มันดึงดูดนะเด็กนะ
อย่างสมุทรปราการเนี่ยมาไกลสุดเลยคือเขาก็มาตั้งแต่เช้านะครับ4รุ่นแล้วครับที่เรียนมาเนี่ยเราก็เอาอิสลามสอดแทรกเข้าไปในทุกวิชาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในหลักการเรียนของเด็กเองก็เนี่ย เราทำให้เด็กได้รู้จักอิสลามอย่างแท้จริงแล้วก็ดูทางไทยด้วยปีนี้สมศเข้ามาเราก็ได้ผลคือเราได้เบสทางด้านหลักสูตรบูรณาการอิสลามตรงนี้
ขอบคุณท่านผอ.
ครับครับผม
มากครับขอบคุณยาจากัลลอครับ ขอบคุณครับ อัลฮัมดุลิลละนึกว่ามาเล่นๆจะมาเดินเล่นมีความรู้เหมือนกันนี่ขายหมดหรือว่ายังย่างไม่เสร็จจ๊ะ
ย่างไม่ทัน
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 นี่กำลังย่างอยู่นี่ไง
โอ้นี่ย่างไม่ทันเลยนะเฮดเขาแบ่งกันนี่คือสายชั้นปฐมวัยปีที่2อ๋ออันนี้คือ
อ๋อสายชั้น
สายชั้นปฐมวัยปีที่
ปฐมวัย
2คือคนละแก๊งกันนี่ยีมันมีหลายแก๊ง อุ้ยทำไมอ๋อครูที่นี่ทำไมหน้าเด็กอ่ะและอันนี้อะไรจ๊ะเนี่ย ข้าวห่อใบบัวอ๋อเป็นข้าวยำใต้อ๋อนึกว่าข้าวห่อใบบัวอันนั้นส้มตำ
ข้าวยำใต้ไหมครับ นั้นพิมพ์นิพายมาเอง โอ้มีหัวใจด้วย
นี่เฮ้ยลูกหัวใจ ที่หน้าละขายไม่ทัน มัวแต่นั่งทำอยู่เนี่ย ตะเกียอยู่ปากประตูลั่นมาเลยขนมครกชาววังค่ะ
โอ้
นี่ได้ชิมไหมชิมได้ไหม
ชิมเลยชิมเลยชิมเลยผมชิมด้วย
อ๋อขอชิมสักคู่นึง คนละ
กินแล้วแบบจะละมุนลิ้น
หรอ
ระวังลิ้น
ลิ้นพองนะจ๊ะ นี่ดูหยอดนี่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 อ๋อ และ อันนั้นน่ะนะเป็นหลานกันน่ะนะ อุ้ยทำไมเฮ้ยนี่เขาบอกว่า
ยังไงวะ
เขาเป็น FC เราเลย
เนี่ยนะ
ติดตามทุกวันเลย
โอ้ทุกวันดูทุกวันเลยนะ
โอ้โหอัลฮัมดุลิลละห์เลยอะ
ทุกวันอีดวัน
ไอ้ อุ้ยทำไมอีแม่งเละแล้วติดตามทุกวันอีดเราวันนี้เราได้นั่งกับเก้าอี้กิตติมศักดิ์ด้วยอยู่ข้างกับท่านบิลาธนากรกองแก้วอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้มาร่วมงานที่นี่ด้วย
ครับปกติแล้วจะเป็นคนตำน้ำพริกได้ที่หนึ่ง
โอ้เนี่ยเหรอโอ้มีเสน่ห์ปลายจวัก
แต่วันนี้ต้องเปิดโอกาสให้น้องๆนะครับ
น้องๆขอบคุณท่านบิลามากครับอัสสลามุอะลัยกุมครับจ้ะสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ อยู่เป็นมิ่งขวัญของซานองไปนานๆนะจ๊ะอัลฮัมดุลิลลอฮ์
ครับผมอามีนอัลลอฮุมะอามีนอัลลอฮุมะ
นี่แหละบิลาหวังนันนะ กำลังวุ่นวายเลยเฮ็ดดูแล้วเฮ้ยเหมือนแย่งกินอะไรไม่ใช่นะเขาพยายามเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดนะ
ไม่ใช่แย่งกินแย่งทำ
เอามะเขือพวงมะนาวกระเทียมกะปิเปื้อนแล้วกินกะปิติดเสื้อหึงเลยกูว่ากินกะปิติดเสื้อหึงเลยเฮ็ดไอเฮ็ดไปแล้วเฮ้ยมีคนเคี้ยวกะปิไอเฮ็ด อันนี้คือคนที่นำนะนี่ชื่ออะไรจ๊ะ
รอบีอาทับสวงค่ะ
นี่โรบิอาโรบิอาโขกหนึ่งแล้วเฮ้ยไอเฮ็ดอันนี้ก็มาไอเฮ็ดอันนี้ก็มาโอ้ชื่ออะไรจ๊ะ
มาเรียมกาขาวค่ะ
มาเรียมกาขาวมาเป็นอันดับ2มาเรียมกาขาวไอเฮ็ดนี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ฮัจยาฟาเรียพัทรจินดาทุ่งคุค่ะ
ฮัจยาฟาเรียฮัจยาฟาเรียใส่กระเทียมไปแล้วมะนาวไม่เอาเปลือกเอ้าอันนี้ใส่มะนาวทั้งเปลือกอะจ๊ะเอาไม่ใช่จ้ะไม่ใช่อันนี้เป็นอันดับ4
สวยบายยารังวงค่ะ
สวยมา
โขนี่โขนี่โขแล้วนี่โขแล้วอันนี้ไม่ยอมแพ้
อันนี้ตามเฮ้ยคกสันไอเฮ็ดมึงดูน้ำที่นี่ดิไอเฮ็ดมึงดูนี่ไอเฮ็ดมึงดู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 คกแตก มาอันนี้สูตรใหม่ตำมะเขือเปราะก่อนไอเฮ็ดตำมะเขือพวงก่อนไอเฮ็ดตำมะเขือพวงฮัจยามาเรียมาใหม่เขือพวงออกเอามะเขือพวงออกแล้วมึงใครอ่ะมึงใคร
ไปต่อโอ้ย ไม่แปลกเว้ย ไม่ใช่โอ๊ต
ไม่ใช่โอ๊ตเหรอ
ไม่ใช่โอ๊ต
ชื่ออะไร
ฝันดีครับ
วันดี้แล้วมีเทคนิคมึงตำมั่วหมดเลยนะมึงมั่วนะกะปิ
งั้นเติมหมดอ่ะบัง
เติมหมดเลยเอามะนาวใส่ไปเอาใส่ไปตามดิตามดิดูน้ำสั่นดูแรงสั่นสะเทือนนี่
ไฟมาด้วย
FC ใครอะวะมาเรียมสู้ๆวะมาเรียมคนไหนจ๊ะนี่
FC นี่นี่ โอ้ย
FC อยู่นี่จ้ะ
มีไฟมีไฟ
ให้กำลังใจวะมาเรียมหน่อยนี่วะมาเรียมอย่าขำจ้ะขำเดี๋ยวช้าไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเชฟอาหารอิตาเลียนกับเชฟสเต็กนะมาตัดสินน้ำพริกคนนี้ คนนี้เสร็จแล้วอันนี้มาอันดับที่1ชื่ออะไรนะจ๊ะ
มาเรียมกาขาว
นี่ขออนุญาตนะจ๊ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห ทำไมหน้าตาเหมือนน้ำบูดูล่ะ เดี๋ยวต้องชิมเอากะปิเป็นก้อนล่ะกะปิเป็นก้อนนี่ก็สวยตามมาติดๆเอานี่สามนี่สามนี่สามโอ้โห
นี่แล้วนี่แล้วนี่
นี่เสร็จแล้ว
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
ยังไม่แต่งหน้า
นี่แล้วนี่ยังไม่แต่งหน้าแต่หน้านี่ยีเต็มมากนี่
นี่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 
เสร็จแล้วขออนุญาตเปิดดูนิดนึงนะจ๊ะโอ้โห
โอ้โห
เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้อะไรเฮ้ย
ตอนนี้เสร็จแล้วแล้ว
จริงบางฉันเนี่ยน้ำพริกของ
เนี่ยน้ำพริกเหรอ
จริงบาง
หน้าตาเหมือนบูโบล่ะ กินกันไม่ลงอะครับ
โอ้โหเก่งทุกคนเลย
อ๋อเก่งทุกคนนะ
เก่งทุกคนเลยเก่งทุกคน
นึกว่ากินไม่ลงเอาไปเททิ้งไม่ใช่นะ เชฟอามัดเป็นไงมั่งตอนนี้มีใครเข้าตายัง
โอ้ยวันนี้ เคยทานแต่อาหารฝรั่งเศสอิตาเลียนมาเจอน้ำพริกโอ้ยเชฟนี่แบบตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นมาแล้วมีใครเข้าตามั่งหรือยังครับ
กระเด็นเข้าตาเลยนี้นะครับเดี๋ยว
อะไรของเชฟวะ ไอตัวนี้ก็ตำน้ำพริกเป็นด้วยเว้ย คนแรกเชฟเกี่ยงเชฟบอกว่าเฮ้ยเมื่อเช้าท้องไม่ค่อยดีว่ะ คำแรกถูกใจคำต่อไปถูกกับคอห่าน ไม่ได้เป็นนี่ เขาดู เชฟพยักหน้ามีลุ้นมีลุ้นไอเชฟมารุตนะครับเป็นผู้คว่ำวอร์ดวงการอาหารมาหลายสิบปีเหมือนกันมีดู texture เขาจะดู texture ก่อนบิสมิลลาห์กระโถนอยู่ไหน มึงชนะมานี่ฮาเลยนะ จบไปแล้วสำหรับตลาดนัดเช้าของส.แสงธรรมนะเป็นสถาบันศูนย์เด็กเล็กอบอุ่นมากเลยอ่ะทุกคนเนี่ยเขามาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเนี่ยเพื่อที่จะพัฒนาศูนย์เด็กเล็กของเขาพัฒนาองค์กรการศึกษาของเขาเนี่ยทั้งหมดเลยในย่านเนี่ยแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นะที่ใจดีเขาสนับสนุนทั้งตระกูลเลยพี่น้องเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสนามากยิ่งส.แสงธรรมพัฒนามากขึ้นเท่าไหร่อ่ะอิสลามเราเนี่ยมันก็พัฒนาขึ้นเท่านั้นเพราะว่าการบ่มเพาะเด็กเล็กๆตั้งแต่เด็กๆเนี่ยให้เขารับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอิสลามเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาของเราเนี่ยอินชาอัลลอฮ์การโตไปของเขาเนี่ยในภายภาคหน้ามันต้องเป็นคนดีแน่แล้วเจอกันซานองฮาลองชิววันนี้อุ่นใจจริงๆนะเฮฟ